ผมเป็นต้น มาถวาย
ขออนุญาตตัดเป็นวิดีโอที่สองนะครับ
แด่พระคุณหลวงตาคณะสงฆ์
เด้ อ ลูกศิษย์ลูกหาชั้นผู้ใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำโดย
เพื่อหลวงตาจะได้ นำทำบุญเพื่อแผ่ไปถึงญาติโยม
พระอาจารย์พระครูสุตตวราธรนะครับ
ที่เดินทางมาร่วมบุญด้วย นอกจากนั้นก็แม่อรนันทินประดับพรสองคนนี่หนึ่งพันบาทตอนนี้แถวบิณฑบาต
เมตตาเป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ
พระอาจารย์พระครูสุตตวราธร พระอาจารย์มหาไสที่เราคุ้นเคยอดีต รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ ทุกวันนี้ท่านไป โปรดญาติโยม ที่อำเภอเบญจรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ทุกวันนี้เป็นเจ้าคณะตำบลหนองงูเหลือม ที่หลวงตาเดินทางไปร่วมบุญที่ผ่านมา
ค่อนข้างจะชุลมุนพอสมควรนะครับเนี่ย
แล้วก็
เด้อวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
อาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณ
พระภิกษุสงฆ์นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ
เจ้าคณะตำบล ศรีสงครามนครพนม
รุ่นแรกๆเลยนะครับ หลวงปู่พระครู
ที่ว่าเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
สุตตวราธรนะครับเรียกหลวงปู่แล้วนะครับเนี่ย
วัดบ้านเก่าบ่อแต่ก่อนได้ รับมอบหมายจากพระคุณหลวงตาให้
ขอโทษขออภัยไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ
ไป อยู่กับญาติโยมนำพาประพฤติปฏิบัติที่นครพนมหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคก็จังหลวงพ่อพระครูปริยัติวิลาภรณ์นี่แม่นบ่ เจ้าคณะอำเภอลืออำนาจนี่บุญเยอะนะญาติโยมวันนี้ได้ทำบุญตักบาตรแก่พระอาจารย์พระครูปริยัตินะซึ่งหน้าที่ บริหารงานพระศาสนานะท่านมากมาย นะท่านก็เมตตาเดินทางมาร่วมบุญด้วยนะนอกจากนั้นก็ นะหลวงพ่อพระครูสุวรรณธรรมาภรณ์ด็อกเตอร์ นะรองเจ้าคณะอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดพระอาจารย์ทวัชชัย นะญาณชีวิโกพระมหาเถระแล้วก็พระอาจารย์มหาต่อย อาจารย์มหาธนาศักดิ์มหาปุญโญ เจ้าคณะตำบลผาน้ำย้อย นะพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยเจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม นะนครพนมนะก็เดินทางมาด้วยนอกจากนั้นก็พระเถรานุเถระ นะครูบาอาจารย์ นะมีหลวงปู่ประหลัดพิทักษ์ปู่เงียมเนอะปู่เงียมปีนี้ไปจำพรรษา นะที่บ้านหาดแพงนะก็เดินทางมาด้วย พระอาจารย์พระครูภาวนาวิสุทธิวงศ์พระอาจารย์พระครูน้อย ศรีสงครามนครพนม ก็เดินทางมาหลวงปู่สนั่นพระอาจารย์เด่นอาจารย์ฤทธิชัยภูริปัญโย
ขอโทษขออภัยนะครับไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ เด้อนะครับมองเห็นแต่ด้านหน้านะครับด้านหลังมองไม่เห็นเลยนะครับ
พระอาจารย์อธิการบุญเลิศ ทิติยาโนเนี่ยล้วนแล้วตั้งแต่ไปจากวัดบ้านเก่าบ่อทั้งสิ้นนะถือว่าวัดบ้านเก่าบ่อของเรา
คณะนางรำนะครับหลังจากรำเสร็จแล้วก็มาใส่บาตรนะครับเนี่ย
เป็นแหล่งผลิตบุคลากร ผู้ทรงคุณค่าทางพระศาสนา ได้นำพาญาติโยมประพฤติปฏิบัติโดยอาศัยพระคุณหลวงตาของเรา
บ่ได้ไปทายตอนกวนเขาปาดเนาะ
นอกจากนั้นก็พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุณโน
อยู่นี่
อาจารย์ใหญ่สำนักเรียนปริยัติธรรม
อยู่นี่ก็จะสิไปทายใส่คือกันอยู่มือ
วัดบ้านเก่าบ่อ พระอาจารย์มหาไทยรัตน์ทินวโร เลขานุการเจ้าคณะ อำเภอ
เด้อนะครับเป็นสองสายนะครับมาถึงนี่นะครับเนี่ยโยมเป็นสองด้านนะครับก็เลย
หัวตะพาน ตลอดถึงพระอาจารย์ทวีปทีปาธรรมโม
ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับไม่รู้จะหันไปทางไหนนะครับเนี่ย
ก็เดินทางมาร่วมบุญด้วยนอกจากนั้นก็พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์มากมายหลายรูปนะวันนี้
สาธุสาธุ ขอโทษขออภัยไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ
ญาติโยมได้มีโอกาสทำบุญแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่
มองเห็นแต่ด้านหน้าด้านหลังไม่เห็นเลยนะครับ
นะถือว่าเป็นบุญเป็นอานิสงส์กันได้เห็นก็เป็นบุญตา
เด้อนะครับ
กันได้เจรจาก็เป็นบุญปาก กันได้อุปถัมภ์ปฐากก็เป็นบุญจิตบุญใจ
ต้นสายอยู่นี้นะครับนี่ปลายสายยังอยู่ลานธรรมนู่นนะครับ
สมกับคำว่าไว้บุญบุญนี้เป็นสื่อของความสุขให้ผู้กลัวความทุกข์ในหีบทำเอาไว้
เด้อวันนี้ได้รับความเมตตา จากหลวงพ่อพระครูนะครับสุตตวราธรนะครับลูกศิษย์ลูกหาชั้นผู้ใหญ่
เป็นปัจจัยเมื่อหน้าผ้าเฮาให้สูงส่งเฮาประสงค์สิ่งใดก็อยากได้สิ่งนั้น
ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตาออกรับบิณฑบาตนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรนั้นอยู่ไกลเหลือเกินนะครับ
บันดาลให้ตามอุราเพราะบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จความดีงาม
เด้อ ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับนี่
ทุกสิ่งทุกประการ
ไม่รู้จะเดิน
นะเพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนาขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม
ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
รายนามเจ้าภาพทุนการศึกษา
เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
เพื่อ ไม่มีเวลาอนุโมทนาเพื่อจะได้เป็นปัตตานุโมทนาไมบุญ
วันนี้เป็นบุญกฐินสามัคคีของวัดบ้านเก่าบอนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ผลสำเร็จด้วยการชื่นชมยินดี
พระเดชพระคุณหลวงตาเมตตาใส่บาตรนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตานะครับ
คุณครูสยมพรบ่อสุข พร้อมครอบครัวญาติญาติในหนึ่งทุนห้าร้อยบาท
จากหลวงพ่อพระครูนะครับสุตตวราธรนะครับลูกศิษย์ลูกหา
คุณแม่เล็กทะลุวันบ้านบ่อเช่นเองในหนึ่งทุนห้าร้อยบาท
ชั้นผู้ใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรไม่ทันนะครับ
แม่สีละเอียดสีโม
มาไม่ทันด้วยกันนะครับเพราะว่าเยอะนะครับ
พร้อมญาติญาติหนึ่งทุนห้าร้อยบาท
ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปลายสายอยู่วิหารลานธรรมนู่นนะครับ
แม่สีรัตนาอุดมพันธ์ หนึ่งทุนห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
เออ ใส่ละพ่อคำไม่แม่ พ่อคำไม่บ่มาบ่
นะเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ขอให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีสติปัญญา
โยมพ่อของพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์อัควังโสนะครับ ที่เป็นโฆษกประชาสัมพันธ์อยู่นี้นะครับเนี่ย
ดีเลิศประเสริฐสีเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องชาติเมธี
ใส่ละโยมแม่ นี่บ่โยมแม่
นะอย่าได้จนแต้มทั้งทางโลกและทางธรรม
เด้อนะครับ โยมพ่อโยมแม่ยังหนุ่มๆอยู่นะครับเนี่ย
นะให้มีสติปัญญาลื่นไหล
โอ้ โน่นนะครับ
สามารถแก้ปัญหาได้ดับทุกข์ได้ทันทีจนเข้าถึง
สาธุโยมจากหาดแพงนะครับเนี่ย โชเฟอร์ของวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ
ซึ่งมรรคผลพระนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญอานิสงส์ของการ
สาธุสาธุสาธุ
ให้ทุนการศึกษา ย่อมเป็นผู้มีสติมีปัญญามาก
สายขาดแล้วนะครับเนี่ย สายขาดแล้วนะครับครูบาอาจารย์มาไม่ทันแล้วนะครับเนี่ย
นอกจากนั้นก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์มหาฉลาม้เนาะอาจารย์มหาฤทธิเดช
ต้นสายอยู่ตรงนี้แต่ปลายสายอยู่ไกลๆโน่นนะครับวิหารลานธรรมโน่นนะครับ เด อ
ภูริเมธีเจ้าอาวาส วัดสนมหมากยา ใน เครือข่ายวัดพิจโสภารามถือว่าเป็นสายบุญสายธรรมที่
นะครับกำลังทยอยทยอยมานะครับ
พระอาจารย์
วันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับบุญกฐินสามัคคีของวัดบ้านเก่าบอนะครับอำเภอหัวตะพาน
มหาฉลามเนาะที่เราคุ้นเคยที่เราเรียกกันได้มีความเคารพศรัทธา
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
เลื่อมใสในปฏิปทา ขอวัดปฏิบัติในพระคุณหลวงตาของเราก็ได้นำพาคณะสงฆ์ เดินทางมาร่วมรับบิณฑบาตด้วยนะญาติโยม อาจจะดูหน้าไม่ทันเนาะเพราะมัวแต่ใส่บาตร เพราะฉะนั้นใส่บาตรเนาะใส่บาตรเนาะอย่าลืมนับเด้อขาดจากหลวงพุ่นเนาะ เออนับเอาเด้อไม่ออกเด้อ
วันนี้สายไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเนี่ย
นอกจากนั้นก็อนุโมทนาสายทานศรัทธา พันตำรวจโทสุริยนต์แม่ประยุนแดนวงศา พร้อมบุตรธิดาร่วมบุญกฐินวัดบ้านเก่าบ่อในห้าร้อยบาท ท่านสจ
บ้านไผ่ใหญ่มาจากคนบ้านไผ่ใหญ่
ทองอินนอนแก้วเขตสองพร้อมครอบครัว
หลายคนอยู่ที่
ร่วมบุญกฐินสามัคคีวัดบ้านเก่าบ่อหนึ่งพันบาทนอกจากนั้นก็ท่านพระอาจารย์มหาเสาฐานรัตโต นะปริยัติธรรมเก้าประโยคสวนป่าบารมีท่านพ่อเพชรจันทบุรี นะร่วมบุญกฐินสามัคคีวัดบ้านเกาะด้วยในสองพัน
บ่มาล่ำน้ำพระเจ้านี่เนาะ
ห้าร้อยบาท นอกจากนั้นก็คุณแม่สุทธาสินีทองสารินะวงเล็บแม่ยิ้ม ของครอบครัวทองสาริจากจันทบุรี นอกจากเดินทางมาร่วมบุญก็ยัง เสียสละจตุปัจจัยบำรุงพุทธศาสนา
ญาติของพระจักริดนะครับเนี่ย เด้อบ้านจิกดูนะครับ
ร่วมบุญกฐินหนึ่งพัน
มานักกว่าจะคนมันจิกดูนี่
ห้าร้อยบาท
หลายอยู่เตีย
อนุโมทนาสาธ
สงสัยแตุ่ใช่บัตจิกดูหมดนะครับเนี่ย
นิพพานะปัจจโยโหตุ นะส่วน คณะโรงทานนะเจ้าภาพโรงทานที่เปิดให้บริการหลังจากญาติโยมทำบุญตักบาตรแล้วเด้อ
บ่มีลูกศิษย์มาหามารับเลยเนาะครับ
โรงทานโรตีไข่มหาทาน นะได้เปิดให้บริการแล้วที่ด้านหน้าอุโบสถนี่แหละด้านทิศใต้นะที่พระคุณหลวงตาตักบาตร
ครับผม
คณะญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องเดินทางมาแล้วนะทำบุญตักบาตรเสร็จก็เจริญพรได้รับ นะโรตีไข่มหาทานนะโดยหลวงปู่พระมหาอุบล พระมหาสันติชัย นายวิทยามาปาน แม่ชีกนกทิศเหลาแพงนะได้เป็นเจ้าภาพโรงทาน โรตีไข่มหาทานนะเปิดให้บริการแล้วที่ด้านหน้าอุโบสถนอกจากนั้นญาติโยมเดินทางเข้ามาที่ซุ้มประตูโค้ง นะก็เลี้ยวซ้ายจะเป็นโรงทานน้ำปานะ
ครูบาอาจารย์มาจากไกลแสนไกลนะครับ
ซุ้มโจรนะซุ้มโจรเป็นยังไงก็เจริญพรได้ นะฉลองศรัทธานะรับน้ำปานะได้โดยได้รับสายทานศรัทธา จากคุณโยมนุชนาถขันตุลาและก็ร้านสิริมงคลกรอบรูป ของคณะและก็ด้านทิศใต้นะบริเวณมณฑลพิธีสถานที่ตักบาตร ก็ได้รับสายทานศรัทธาจาก โรงทานน้ำปานะ นะซุ้มโจรนะขออภัยโรงทานน้ำปานะ นะพ่ออาจารย์มหาวิรัตวิรัต
สายขาดนะครับเนี่ย
โนของญาติธรรมทุกๆฝ่ายแล้วก็
สายขาดแล้วนะครับ
โรงทานนะกาแฟลาวเด้อญาติโยมตื่นตั้งแต่ดึกลุกตั้งแต่เช้านะรู้สึกว่า
ครูบาอาจารย์จากไกลแสนไกลนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาแต่บ้านหาดแพงนู่นนะครับ
ร่างกายไม่กระฉับกระเฉงไม่กระปี้กระเป๋า นะก็รับ นะน้ำปานะนะกาแฟลาวนะโดยพระเดชพระคุณ นะหลวงพ่อเจ้าคุณ นะพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะเจ้าคุณชอบนะวัดทิพโสภาราม พร้อมด้วยคุณแม่ลอย คณะคุณแม่ชีจากประเทศลาวนะมาชิมกาแฟลาวนะจะเหมือนกาแฟประเทศไทย นะหรือไม่ก็เจริญพรด้าน ทิศใต้นะของบริเวณมณฑลพิธีสถานที่ตักบาตรนะตอนนี้เปิดให้บริการแล้ว และก็อีกประการหนึ่งเด้อวันนี้มีบริจาคโลหิต นะบริจาคโลหิตให้อวัยวะเป็นทาน นะสถานที่บริจาคโลหิตก็ด้านทิศใต้นะของมณฑลพิธีก็ฝากเจ้าหน้าที่ฝ่ายศาสนพิธีได้ไปช่วยจัดเพื่อรองรับสายทานศรัทธา ผู้ปรารถนา ที่จะทำ